ว้าว ได้อีกไหมได้อีกไหม
เล่นน้ำ
เล่นด้วยกันอ่ะให้น้องไอซ์ก่อนเอาวิ่ง วิ่งเลย ออกยัง มาทำไมอันเล็กจัง
เอามาตา
อ่ะน้องไอซ์ให้พี่เนอร์เล่นด้วยดูสิ
ตาวินเนอร์
โอ้โห
ตาวินเนอร์ น้องไอ หยุด ตาวินเนอร์
ไหนทำดูสิ ว้าว
หยุดนิ่งๆ
โอ้ สวยจังเลย โอเค เอาอีกไหม
อายุนิ่งๆมันมา
โอ้ โอ้โห ให้ลมมันเป่าไป โอ้ สวยจังเลย อันใหญ่ด้วย ไหนเอาอีก
ไม่ไปใส่
อยู่นู่น เอาเอาทำเลยเร็วๆ
ได้
นู่น เร็วๆ เดี๋ยวน่าจะได้พากลับบ้าน
ไม่ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยเขาไปทำอะไรก็อันนั้นเถอะเร็วๆ อะไรนะ ดาบพิฆาตอสูร โอ้ ฟองเยอะมาก
ขึ้นหลังคาแล้วกันไปดูละ
โอเคอ่ะพี่เนอะชักดาบอีก ดาบพิฆาตอสูรเริ่มเอาพูดด้วย เอาเลย
ดาพี่ข้ามาฟวน
ไหนออก เอาไม่ออก ออกไหมทีเนี้ย
ดาพี่คาดไอ้ศูนย์หายละ
ต้องใส่ลมสิลูก
ไป ไหน
ครับ
มันเบิดแล้วมั้ง
อืม ยังไม่หมดเต็มอยู่นั่น
นี่มันเบิดแล้ว